สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ วันนี้แนนกลับมาถึงสมุทรปราการแล้วนะคะ ก็มาดูเคลนะคะ ปรากฏว่าเคลเจอฝนนะคะ เยอะมากเลยแนนไม่ได้รดน้ำนะคะ สองวันที่แนนกลับต่างจังหวัดนะคะ วันนี้ก็เลยแวะดูเคลก่อนกลับบ้านนะคะ เพิ่งเดินทางมาถึงนะคะ เจอฝนค่ะ เคลก็ยังสวยนะคะ แล้วก็เจอหนอนด้วยนะคะ เมื่อกี้นะคะ อันนี้เป็น Red Russian นะคะ ดูนะคะ Red Russian ตัวนี้เคยโดนหนอนโจมตีนะคะ กินยอดไปตอนนี้แตกยอดใหม่สวยมากนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีทั้งหมด ห้า ห้ายอดนะคะ เนี่ยค่ะ Red Russian ต้นนี้สวยมากนะคะ เนี่ยค่ะ แตกยอดใหม่ออกมา ห้ายอดนะคะ เดี๋ยวแนนจะเด็ดเอาตัวเก่าออกนะคะ ใบ ใบใหญ่มากเนี่ยค่ะ ใบใหญ่มากเลยแล้วก็กรอบด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือใบของ Red Russian นะคะแนนเด็ดออกเลย เพราะว่าจะได้ให้ตรงยอดของเขาแตกสวยนะคะเดี๋ยวแนน เนี่ยค่ะ กรอบมากนะคะ ใบใหญ่มากนะคะ Red Russian นะคะ ใครที่ปลูกผัก ของพันธุ์นี้นะคะแนนแนะนำเลยว่าต้องใช้กระถางขนาดใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ แนนเด็ดทิ้งเลยนะคะ เพราะว่าจะเอาตัวที่เป็นยอดไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ใบใหญ่มากนะคะสำหรับ Red Russian นะคะ ใครที่ปลูกนี่ต้องหากระถางขนาดใหญ่นะคะ กรอบมากค่ะ นี่ขนาดต้นแก่แล้วยังกรอบเลยค่ะแนนหักให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ กรอบมาก กรอบมากแล้วก็ใบไม่มีเสี้ยนเลยนะคะ ไม่เป็นแบบ เนี่ยค่ะ กรอบแบบหักง่ายๆเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ กรอบมากนะคะ ใครที่อยากปลูกต้องลองดูนะคะสำหรับต้นที่เหลือนะคะ มีทั้งหมดห้ายอดนะคะ สวยมากเลย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเขาจะขึ้นต้นสวยมากนะคะ อันนี้เป็นกระถางขนาดสิบนิ้วนะคะ ที่แนนปลูก ตอนนี้เคลต้นโตของแนนนะคะ ไดโนเคลนะคะ พันธุ์นี้ก็สวยมากเลย ขึ้นเป็นช่อนะคะ ไดโนเคล แล้วก็มีสแกเลตนะคะ สแกเลตนี่ต้นใหญ่เลย มี มีหลายสีมากเลยค่ะ ต้องรอลุ้นนะคะ นี่สแกเลต สีม่วงค่ะ ก็จะมีม่วงเข้มจัดเลยนะคะ มาล็อตเดียวกันแต่สีเขาไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละต้นเนี่ยค่ะ นี่ก็ต้นโตนะคะ สวยๆเลย สำหรับใครที่อยากได้นะคะ ต้องเข้ามาคุยกับแนนก่อนนะคะ แล้วก็ต้องนัด นัด วันเวลาที่แนนว่างนะคะ ถึงจะเข้ามารับเองได้นะคะ เพราะช่วงนี้แนนงานเยอะมากนะคะ แล้วก็มีลูกค้าโทรสั่งจองไว้แล้วนะคะ แนนก็จะนัดให้มาเอาสัปดาห์หน้าค่ะ เนี่ยค่ะ สวยๆเลยนะคะ มุมนี้จะเป็นมุมของผักสีม่วงนะคะ ตัวนี้สวยๆใบใหญ่ๆนี่เป็นเรดอ่าตัวนี้เป็นเรนโบว์นะคะก้านสีม่วงค่ะ ช่วงนี้ฝนจะตกบ่อยนะคะ ก็เลยไม่ค่อยม่วงเท่าไหร่นะคะ นี่ก็เป็น Daring Blue นะคะ ก็จะมีแอบตายบ้างนะคะแนนไม่ได้มาดู เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นมุมของเรนโบว์เคลนะคะ สวยๆเลยหลายต้นนะคะ ข้างในนะคะนู่น เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ แนนเลิกงานแล้วแนนจะมาฉีดป้องกันหนอนแมลงนะคะ สวยๆเลยเนี่ยต้นสูงแล้วค่ะ ต้นสูงนะคะ นี่คือใบของเขาใหญ่กว่ามือแนนแล้วนะคะสำหรับเรนโบว์เคลนะคะ ในส่วนของด้านหลังของแนนนะคะจะก็จะเป็นส่วนของใบหยิกสีเขียวนะคะ เนี่ยค่ะ ใบหยิกสีเขียวนะคะ ก็มีหลากหลายต้นหลากหลายรูปแบบนะคะ มันก็จะมีหลายพันธุ์นะคะ พันธุ์ที่ใบหยิกเยอะแบบนี้หยิกหย่อยก็มีนะคะ แล้วแต่ว่าจะได้เจอที่ปลูกไว้มันก็มีหลายพันธุ์นะคะ ตัวนี้จะเป็นหยิกหยิกหยิกเยอะอะค่ะ เนี่ยค่ะ หยิกเยอะแล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งจะใบไม่ค่อยหยิกเท่าไหร่นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ นี่สวยๆเลยนี่คือใบหยิกสีเขียวนะคะ ในกระถางสิบนิ้วนะคะ แล้วก็มีบางต้นที่เป็นกระถางสิบสองนิ้วนะคะ ต้นนี้สิบสองนิ้วนะคะ เป็นต้นคู่ค่ะ เยอะเลยนะคะ นี่ไดโนเคลนะคะ สวยมากนะคะ สีเข้มเลย ไดโนเคล ต้นสาวๆสวยๆนะคะอ่านี่นะคะ อันนี้แนนลงไปได้สองสัปดาห์นะคะ ก็สวยแล้ว แล้วก็เห็นเหมือนมีรอยแมลงนะคะ แนนก็มาฉีด บี ที นะคะ เขาก็หายไปนะคะสำหรับหนอนนะคะ ใครที่ฉีด บี ที ป้องกันหนอนเขาไม่ได้รักษาภายในวันสองวันนะคะ เพื่อนๆต้องฉีดทุกสัปดาห์นะคะ แล้วก็ฉีดติดต่อกันอย่างน้อยสามวันเขาก็จะค่อยๆหายไปเองนะคะ ไม่ได้ตายภายในวันเดียวนะคะ บางคนบอกว่าฉีดแล้วไม่เห็นตายเลย แต่เขาจะค่อยๆหายไปนะคะ นี่แนนฉีดไว้นะคะ นั่นก็หายไปแล้วนะคะ แล้วก็ต้องมาฉีดซ้ำทุกสัปดาห์ค่ะ อันนี้เป็นไดโนอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่แนนเพิ่งลงมายังไม่โตมากนะคะ เพิ่งลงไปประมาณสัปดาห์ที่แล้วค่ะ สัปดาห์ที่แล้วต้นเขาก็เริ่มสวยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ไดโนเคลสวยมากเลยนะคะ ถ้าใครได้ผักรุ่นนี้ไปนะคะ รับรองเลย สวยมากนะคะ เนี่ยค่ะ ขึ้นช่อต้นใหญ่นะคะ ต้นใหญ่เลย อันนี้เป็นตีคู่นะคะ ตีคู่ ส่วนรุ่นเล็กตอนนี้ <laughs> แนนกำลังเพาะไว้ที่บ้านนะคะ ยังไม่ได้เอาออกมา ก็อันนี้จะเป็นเคลรุ่นใหญ่นะคะ เยอะเลยเห็นไหมคะ สวยมากเลยนะคะ นี่ตัวนี้ก็สวยนะคะ อันนี้เป็น Daring Blue นะคะ Daring Blue ต้นนี้สมบูรณ์มากนะคะ สีม่วงนะคะ ออกสีม่วง แล้วก็สวยๆต้นใหญ่ๆมุมนี้นะคะ ใหญ่มากเลยนะคะ นี่คือหนึ่งใบนะคะ ใหญ่มากเลยในกระถางสิบนิ้วนะคะ นี่คือเรดรัชเชียนนะคะ ใครที่ชื่นชอบเมื่อกี้แนนเด็ดก้านให้ดูแล้วนะคะ เห็นแข็งแรงใบก้านใหญ่แบบนี้เขากรอบมากนะคะ ใบกรอบมากคือเรดรัชเชียนนะคะ ที่เด็ดให้ดูนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ เนี่ยค่ะ ต้นสวยมากเลยนะคะ ใครอยากได้นี่ต้องเข้ามายกเองนะคะ เพราะว่าเขาต้นโตนะคะแนนส่งผ่านขนส่งแนนไม่ส่งนะคะ เดี๋ยวเขาจะหักแล้วเขาต้นใหญ่น้ำหนักเยอะนะคะ ต้องให้เพื่อนๆมารับเองนะคะ สวยงามมากเลยนะคะสำหรับเคลของแนนนะคะ ใครที่สนใจเข้ามาทักไลน์นะคะ แนนรับออเดอร์ผ่านทางไลน์เท่านั้นนะคะ ใครที่ทักแนนในเพจแนนไม่ได้ตอบนะคะ เพราะว่าแนนไม่มีคนดูแลเพจค่ะ ถ้าช่วงไหนแนนงานเยอะนะคะ แนนก็ไม่ค่อยได้เข้าไปดูในเพจนะคะ ดังนั้นถ้าอยากได้เคลจากแนนนะคะ ต้องทักไลน์เท่านั้นนะคะ หรือว่าแอดทางใช้โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์แนนได้ค่ะ นี่นะคะสวยๆเลย นี่ต้นนี้นำเสนอเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เป็นไดโนเคลที่แนนเด็ดยอดออกนะคะ ตอนนี้เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยนะคะ ต้นนี้ค่ะ สวยมากเลยนะคะ แนนเข้าไปไม่ได้ <laughs> เนี่ยค่ะ สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวแนนจะมาบอกเทคนิคการทำเคลให้แตกยอดสวยๆนะคะ ถ้าใครอยากปลูกเคลให้สวยเหมือนแนนนะคะ เข้ามาดูได้เลย แล้วก็เข้ามาคุยกันในไลน์นะคะ ทักไลน์แนนมาได้เลยค่ะสำหรับใครที่เริ่มปลูกเคลแรกๆนะคะ ว่าปลูกยังไงเคลถึงจะสวยแบบนี้นะคะดูสุขภาพดีมากเลยนะคะสำหรับการปลูกเคลค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมเข้ามาทักไลน์คุยกันนะคะ ถ้าอยากได้เคลแล้วก็อยากได้เคล็ดลับดีๆนะคะ ในการปลูกเคลค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามแนนจนมาถึงทุกวันนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปของแนนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ